ช่วงนี้ยุคต้นเขามีอะไรกันนะลองไปดู
ช่วงนี้ยุคต้นมาแรงนะครับนะเริ่มจากเหรียญไข่ปลาเลยนะครับ เหรียญนี้ก็สวยผิวเดิมมีรอยจานด้วยนะครับเป็นอะไรที่หายากมากๆนะครับ ผิวรุ้งๆสวยๆนะครับ จมูกสวยๆนะครับรอยจานแบบนี้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่เลยนะครับ รูปหล่อ ฐานสูงรุ่นแรกนะครับนี่ นะสภาพผิวเดิม นะครับ นะ องค์นี้ก็ถือว่าพอสวยแล้วกันนะครับ นะ ขาเก็บดีนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับนะ ผิวหิ่งๆนะครับนะ ก็ถือว่ากำลังสวยนะครับนะ ก็จะเป็นเหรียญกนกข้างปี35นะครับ เหรียญนี้ก็ผิวสวยผิวเดิมนะครับมาพร้อมรอยจาน นะครับ รุ้งๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญล้อแม็กนั่นเอง นี่คือวัตถุมงคลยุคต้นของหลวงพ่อเลยนะครับเนี่ยเป็นล้อแม็กเหรียญนี้ก็สวยเดิมมากๆนะครับคมชัดลึก นะครับ ต่อไปจะเป็นนะครับล็อกเก็ตรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ เรียกว่าล็อกเก็ตหน้าซีอุยนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่เลย นะครับ หายากมากครับไม่ค่อยมีหมุนเวียนแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะเป็นล็อกเก็ตที่แพงสุดของหลวงพ่อแล้วครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับ
วัตถุมงคลยุคต้นเป็นอะไรที่น่าเก็บสะสมน่าบูชาไปที่สุดเลยนะครับจินตนาการสร้างดีสร้างน้อยแล้วก็หายากด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ทักสอบถามมาได้นะครับเรามีสตรีมสดทุกวันนะครับ 2 ทุ่มนะครับเป็นต้นไป ทางช่อง YouTube นะครับท่านใดที่อยากจะ แบ่งปันวัตถุมงคลนะครับนะเรามีประมูลแบ่งปันด้วยนะครับมีทุกวันเลยท่านใดที่สนใจอยากจะมาร่วมสนุกก็เชิญได้เลยนะครับ